สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับผมครับมนตรีอีซูซุในทีมงานอีซูซุเมโทรโซเชียลของเรา วันนี้นะครับเฟิร์นอยากมาแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับรถทำมาหากินคันนี้ ว่ามีแคมเปญอะไร ใช้เงินออกรถนิดเดียวครับผ่อนไม่ถึง 9,000 บาท ก็สามารถรับรถคันนี้ไปได้แล้วสำหรับรถทำมาหากินคันนี้ พร้อมนี่เลยนะครับ พร้อมตู้ขนาด 2.1 เมตร หรือที่ลูกค้าต้องการไซส์ตามที่ลูกค้าต้องการเลย สามารถกำหนดไซส์ให้กับเราได้ครับสำหรับรถคันนี้ครับ มาในโฉม Spark ครับ Spark เครื่อง 3,000 สำหรับ Spark เครื่อง 3,000 นั้นนะครับ มีให้สีให้เลือกหลากหลายนะ มีทั้งสีเทาแรมโบเนาะสีขาวหรือสีบรอนซ์เงินให้เลือก ลูกค้าอยากเลือกเป็นสีไหนบอกกับผมได้เลยนะครับ บอกกับมนตรีได้เลย หรือทีมงานของเราครับ อีซูซุเมโทรโซเชียลเรามาดูกันดีกว่านะครับ คันนี้ได้อะไรบ้าง ใช้งบเพียงนิดเดียวครับ หลักหมื่นเท่านั้นเองครับสำหรับนี่เลยครับ ตู้คุณภาพครับ ภายในตู้ เรามาดูภายในตู้กัน มีไฟท้ายให้พร้อมภายในตู้นะครับ บุข้างบุผนังข้าง มีไฟในเก๋งให้ด้วย สวยงามครับ สวยงาม ตู้นี้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตู้มือสองที่เราจัดแคมเปญให้สำหรับรถคันนี้ ยังมีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยในตัวรถนะครับ เช่นแอร์แบ็กคู่หน้าที่มาพร้อมกับตัวรถได้เลยครับ เรามาดูภายในสำหรับรถ Spark เครื่อง 3,000 กันดีกว่า นี่ครับ เขาจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า central lock ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับองศาต่างๆได้ทั้งนั้นนะครับ รวมถึงภายในรถครับ ภายในรถเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะ ภายในรถจะเป็นโทนสีดำครับเบาะจะเป็นหนัง PVC มาเลยนะครับผม มีวิทยุแอร์นะครับ และระบบอื่นๆที่เกี่ยวกับตัวรถ สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 ครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน นี่เลยครับ เครื่องยนต์ของอีซูซุครับจัดวางต้องบอกว่าจัดวางเนาะจัดวางได้ลงตัวมากๆไม่รกนะครับ มีช่องว่างมีมุมมองในการตรวจสอบ ภายในห้องเครื่องได้สะดวกสบายและสบายตามาก วันนี้เราจะทำการส่งมอบรถคันนี้ครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามผมนะครับมนตรีในคลิปวิดีโอท้ายคลิปหลังจากส่งมอบรถแล้ว ให้ลูกค้า มารับด้วยตัวเอง confirm ด้วยตัวเองครับใช้เงินหลักหมื่นก็ออกรถคันนี้ได้ ถ้าลูกค้ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามานะครับ และ ปรึกษาในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการ ซื้อรถทำไฟแนนซ์ก็ได้เสมอครับ ยังไงก็สามารถติดต่อกับทีมงานได้ทางเบอร์โทรศัพท์ หรือ inbox เข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับที่ลูกค้าติดตามเราทั้งทางแฟนเพจทั้งทางช่อง YouTube Channel นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยวันนี้เฟิร์น เราจะไปจัดส่งมอบรถและเดี๋ยวมาลากันท้ายคลิปครับสวัสดีครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปนะผมขออนุญาตพาลูกค้าเจ้าของรถมายืนยันและ confirm ว่ารถคันนี้ใช้เงินหลักหมื่นจริงไหมแอนต่าย
จริง จริงค่ะ
จริงเนาะโอ้ยต้องลืมแนะนำไปนะครับนี่คือน้องต่ายน้องแอนนะครับนะที่มารับรถกับพี่ในคันนี้ในสปาร์ครับอย่างที่เรา confirm รอบรับรถคันนี้ใช้เงินหลักหมื่น
จริงค่ะหลักหมื่นจริงค่ะ
จริง แล้วถามหน่อยผ่อนถ้าเราผ่อนจริงๆของเราอ่ะเนาะอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทจริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงใช่ไหม ต้องยืนยันเองเลยนะให้ลูกค้าตัวจริงมายืนยันนะครับ
<chuckles> ยืนยันค่ะยืนยันค่ะ
แล้วถามหน่อยไฟแนนซ์ทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากครับใช้เวลาไม่นานด้วยก็
ไม่ยากจริงๆไม่นาน
ใช้ไม่นานด้วยใช่ไหม
ครับใช้เวลา
ใช่
แล้วพี่ให้การบริการเป็นยังไงบ้าง
ไม่นาน
บริการดีมากค่ะติดขัดตรงไหนเขาช่วยตลอดเลยติดตามผลตลอด
นะ
แล้วก็ติดตามลูกค้าไม่ทิ้งลูกค้า
ขอบคุณมากจริงๆเนาะมีอะไรเราคุยกันชัดเจนที่เคลียร์ทุกประเด็น
ใช่บริการดีมากค่ะ ได้ค่ะ
นะ และถ้าลูกค้าน่ะ มีคำถามหรือว่ามีอะไรที่ติดขัดอ่ะเราบอกพี่ได้ตรงๆเลยไหม
ได้ตามตรงเลยค่ะเขาช่วยเหลือดีมากค่ะ
ได้ไหม ขอบคุณมากอันนี้คือการยืนยันจริงๆจากลูกค้าที่มารับรถในวันนี้นะครับยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูภาพส่งท้ายกันพวกเรานะครับ3คนขออนุญาตขอตัวลาก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่